มาครับ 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 ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ผมจะมาเยียะยำเพี้ยง เมนูบ่าเก่า เซาะหากิ๋นยากครับผม เพี้ยงหรือว่างุ่นไม้ไผ่นะครับ มันจะอยู่ในไม้ไผ่หน้านี่เนาะ หน้าฝนนี่นะครับ คล้ายๆ กับเยลลี่เลยครับผม เจลาตินเลยเนาะ วันนี้ผมจะจัดหื้อถึงสองสูตรเลยครับ สูตรแรก กิ๋นกับข้าวได้นะครับ สูตรนี้ ใส่ป๋าดุกด้วยครับ เนาะ สูตรสองแหมสูตรนะครับ เหมาะกับกิ๋นแบบต๋อนบ่ายฮ้อนๆ นะครับ ใส่น้ำปู๋ ใส่ส้มบ่าขูดครับ สูตรนี้ มา ฮับผ่อวิธีทำแต่ละสูตรกั๋นเลยครับ สูตรแรกเอาไว้กิ๋นกับข้าว ใส่ป๋าดุกนะฮะ ผมแบ่งป๋าดุกไว้เกิ่งนึ่งเนาะ เอาไปต้มครับ ป๋าดุกก็เอามาต้มผสมกับน้ำป๋าฮ้าสำเร็จรูปเนาะ สูตรนี้เฮาจะใส่ป๋าดุกด้วยครับ ต้มสักกำเนาะ หื้อมันเปื่อย สูตรแรกเอาหอมเตียมกับบ่าข่วงนะฮะ พริกหนุ่มจี่ใส่ลงไปก่อน ตำสูนกั๋นจ๋นแหลวเลยครับ พริกหนุ่มจี่ บ่าข่วง หอมเตียมตี้ตำไว้นะฮะ ใส่ลงไป ป๋าดุกต้มกับน้ำป๋าฮ้านะครับ ใส่ลงไปเลย ก๋นสูนกั๋นครับผม ชูรสครับต๋ามชอบ เกลือป่นเหียหน้อย หอมป้อม ใบขิง ซอยใส่ลงไปครับ สูตรสอง สูตรใส่น้ำปู๋ก็ใจ๊ครกเก่าเลยครับ อันนี้เป๋นพริกแดงนะครับ พริกแดงสดเลยเนาะ บ่ต้องจี่ครับ หอมเตียม จะไคร้สักหน้อย ตี้เหลือเอาไว้โรยหน้าเนาะ พริกตี้ตำไว้ใส่ไป บะเขือซอยหื้อสักหน้อยนะฮะ จะไคร้ซอยตี้เหลือตะกี้เนาะ น้ำปู๋ ชูรสครับผม เกลือ น้ำล้างครกเหียหน้อย แล้วก็ส้มบ่าขูดต๋ามชอบครับ นี่ได้ความหอมบ่าขูด ความหอมน้ำปู๋สุดๆ แน่นอนครับ ก๋นส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะ มาครับ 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 ปี้น้องอา มาจิมยำเพี้ยงสองสูตร จิมแบบใส่ป๋าดุกก่อนเนาะ กับข้าวลำนะครับ สูตรนี้สุดยอด เหมาะ หวานครับสูตรนี้ หวานป๋าดุก หอมมะขวงดีครับ หวาน แหมสูตรครับผม ส้มๆ เผ็ดๆ หอมมะกรูด หอมน้ำปูครับ สูตรนี้ หวาน ส้ม ต๋าเป่งนะครับ สูตรนี้ ขบใส่จะไคร้ ขบใส่บะเขือกรอบๆ เหมาะครับ มันจะเด้งดึงๆๆ นี่นะครับ หอมน้ำปูครับสูตรนี้ สุดยอด เหมาะตึงสองสูตร ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อ ใผบ่เกยนะครับ สูตรนี้กับข้าว สูตรนี้กับแกล้มก็ถ้าจะเข้าท่านะครับเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปตรงนี้ครับ ยำเพี้ยงเมี่ยงๆ นะครับ ของกิ๋นบ้านเฮา ต๋ามฤดูกาลหน้าฝนนี่เนาะ เหมาะครับ หวานเกินครับ